สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม ROV นะครับวันนี้ก็จะมาเล่น ROV นะโอเคไปเริ่มกันเลยไม่มีอะไรเกิดแล้วฝั่งนู้นป่ายังไม่ออกเลยสัตว์อ่ะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เดี๋ยวไม่ใช่แล้วไอ้สัตว์เดี๋ยวแป๊บนึง เปลี่ยนของแป๊บนึงนี่โอเค ตัวนี้ป่าได้นะผมเอาไว้ก่อน แล้วก็ป่าเถื่อนด้วย
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
แต่ถ้าเกิดใครที่เล่นป่าตัวนี้แล้วก็คงต้องดูผมไว้นะใครที่อยากจะลองเล่นดูนะ ไม่รู้นะว่าชื่อตัวอะไรแต่ได้มาได้ไม่นานนะนี่ของก็จะประมาณนี้แหละ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ของก็จะประมาณนี้นะส่วน อันนี้เขาเรียกอะไรนะบัฟมั้งเรียกบัฟแล้วกันนะก็จะประมาณนี้นะ
เหลืออีก 10 วินาที
เอาเข้าพุ่ม กะเพิ่มเลือดมานะส่วนรูนก็จะเป็นรูนเจาะเกาะร้อยนะ โอเคตามนี้เลยนะ ใครที่อยากจะลองเล่นตัวนี้ป่านะครับออกตามผมก็พอแล้ว skill ที่ออกนะครับเอาเป็น
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
skill 2นะเพราะว่า skill 2มัน cooldown เร็วสุดนะครับมันจะได้ฟาร์มไวๆนะ ส่วนจุดเริ่มก็จะเป็น blue หรือแดง ก็ได้นะแล้ว
Who needs friends to have fun?
แต่ ถ้าเกิดใครอยากจะตี dark ก็แนะนำไปเป็น red ดีกว่าเดี๋ยวผมจะมาตี dark นะ เอาค้างไอสัตว์เน็ตขยะเล่นกับกูแล้วโอ้ย
We've traveled for so long. When will it end?
ค่ายส้นตีนนี่เล่นกับกูประจำเลยนะไอสัตว์
Where I go, carnage follows! Vile demon blood!
ผมจะตี dark นะไม่ใช่อะไรก็เลยมาอยู่ตรงเลนนี้นะ อย่าบอกฟอร์เรนแตกนะไอสัตว์อย่าเพิ่งรีบแตกนะฟอร์เรนนี่เหี้ย หิวสักนิด อัพ skill 2เยอะๆมันจะได้แรงๆ
Where I go, carnage follows!
โอ้ยเน็ต
Just say the word and I'll be there.
First blood!
เหี้ยมากไอ้สัตว์คุณผู้ชมผมเซ็งที่ผายก็เน็ตค่ายเพิ่งตีนเนี่ย ไอ้ค่ายที่กูเพิ่งสมัครไปจะมาติดให้กูสักทีวะ ไอ้สัตว์เอ้ยใช้เวลาเดินทางนานเหลือเกินไอ้เหี้ยเดินเรื่องนานเหลือเกินไอ้สัตว์หน้าหีที่ผาย
From now on, your life is my life.
ไอ้ค่ายส้นตีนนี่กูต้องมาทนกับแม่งเนี่ยไอ้สัตว์ โอ้ยนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ความสนุกกูหายไปเพราะ เน็ต
Vile demon blood!
อ้ายเน็ตเหี้ย
Minaho Nathapadan, Evalbanan.
สัตว์เอ้ย
Just say the word and I'll be there.
ดีนะไอสัตว์เข้ามาเกือบจะไม่ทันอยู่แล้วไอ้เหี้ย
Demon blood! Where I go, carnage follows! Yes!
มากูกลับมาแล้วไอสัตว์ แหวนมากนักหลายสัตว์
Nice assisting.
เอาเองก็ได้ dark ไอ้เหี้ย เฮ้ยไม่เอาแล้วไอสัตว์แม่งเยอะมันมา กูกลับมาแล้ว
The demon is inside me!
กลับมาแล้วไอสัตว์กูกลับมาแล้ว กลับมาแล้ว
Demon blood!
เวลารอเลี้ยว รอเลี้ยวเหรอ
Where I
รอเลี้ยวเหรอฮะมึงรอเลี้ยวเหรอมึงเลี้ยวไปไหนอะไอสัตว์ ฮะกูกลับมาแล้วกูกลับมาแว้นแล้ว ไอพวกท่อไม่ดัง เอ้ย
What's a home?
ท่อมึงไม่ดังไงมึงเลยไม่แรงพอไอ้น้องเข้าใจเปล่า ไอ้ห่ากูโดน AFK แน่ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย เพราะเน็ตค่ายหัวควยไอ้สัตว์ ค่ายส้มแม่งกระโปงที่ผายไอ้เหี้ยหลุดไม่ตรงเวลาไอ้สัตว์
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
We've traveled for so long.
ให้ตายสิ
When will it end?
ลิงไอ้สัตว์ลิงกังไอ้สัตว์มึงเปรี้ยวเหรอฮะลิง ได้ข่าวว่าลิงเปรี้ยว
Blood of demon! Protect all that is dear to me!
ลิงมัน เปรี้ยวลิงมันเปรี้ยว ไอสัตว์เปรี้ยวเหรอฮะ อย่าเปรี้ยวให้มากไอ้เหี้ยลิงไอ้เวน คิดว่ามึงแรงพอไอ้สัตว์นะท่อก็ไม่ดังยังจะเสือกโชว์แรงอีกนะมึงนะ โถเอ้ย ได้เวลามาพลิกเกมให้ทีมได้ในเมื่อเราหลุดไปไอ้สัตว์เพราะเน็ตเหี้ยแม่งล่มไอ้หน้าหี ไอ้สัตว์ คำหยาบเยอะหน่อยนะเพราะหงุดหงิดอยู่หงุดหงิดกับเน็ตไอ้สัตว์ แม่งไอ้เหี้ย ไม่มีเวลา ไม่รู้จักกาลเทศะไอ้สัตว์ ว้าวว้าวว้าวช่วยด้วยโอ้อันติกูยังไม่มาลืมไปอ่ะโอ้ ลืมไปเลยอ่ะอันติยังไม่มายังไอ้สัตว์ยังเติมน้ำมันไม่เสร็จรอก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเติมก่อน กูเติมน้ำมันมาแล้ว เต็มถังไอ้น้อง น้ำมันพี่ขอเต็มถัง เข้าใจเปล่าให้น้อง เอา dark แทนก็ได้ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเอ้ยโดน dark ทุบตายไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเอ้ยลืมดูเลือด
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
แม่งไอ้สัตว์ยังไม่ได้อะไรเลยเหี้ยลืมดูเลือดไอ้สัตว์โดน dark ทุบหัวแตกเลยจริงๆนะ skill 2เราต้อง up ให้ตันนะเพราะว่า damage หลักของตัวนี้คือ skill 2ครับ skill 1มัน ค่อนข้างจะช้าหน่อยเพราะว่ามัน cooldown นานนะ แต่ถ้าเกิดเราเน้นไปที่ skill 2ครับ damage เราจะจัดกว่านะ หากวัดกันเรื่อง cooldown นะคือ damage 2 damage ของ
I can't wait.
skill 2เนี่ยมันจะทำได้ต่อเนื่องกว่านะ ลิงว่ะลิงไอสัตว์ลิงไอเหี้ย ท่อก็ไม่ดังไอสัตว์โชว์แรงซะงั้น มาเร็วๆดิไอ้เหี้ยเร็วๆไอพวกท่อไม่ดังทั้งหลายแหละชักช้าอยู่ได้
From now on, your life is my life. Demon blood!
ขวานจะเต็มแล้วนี่หว่าไอ้เหี้ย
ฝากดูแลป้อมด้วย
เอาเลยตีกูมาเลยลิงทุบกูมาเลยกูรอมึงทุบอยู่เร็วๆลิงไม่
Who needs friends to have fun?
ทุบไป ลิงแม่งไม่เอา
Where I go, carnage follows!
ลิงไม่เอาด้วยลิงไม่เล่นด้วยลิงกลัวแล้ว
ฉันจะไปเลนกลาง
Vile demon blood!
Dark Slayer ยังไม่เกิด
อะไรมึงอะไรมึงอะไรมึง อะไรมึงไอสัตว์
Vile demon blood!
โอ้ slow slow เฮียโดน slow ถอยก่อน
ถอย
ulti ไม่มีถอยก่อน ฝากไว้ก่อนเถอะมึงไอ้เหี้ยฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อน เอาขวานให้เต็มก่อนเพื่อนเราจะได้เยอะๆเราจะได้ไปแว้นได้นานๆขวานมันจะเวลตันอยู่แล้วขวานมันเวลตันแค่นี้เอง30เอาโดดข้ามกำแพงไม่ได้ เฉย
We've traveled for so long. When will it end?
เอ้ย ไหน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  buff แดงก็เกิดแล้วเราต้องเอา buff แดงนะ ตัวนี้ buff แดงจะคุมนะครับถ้าเกิดเอา
Yes!
ไปซี่ไปซี่ทาร่าไอสัตว์ตัวเดียวอะตัวเดียวเปรี้ยวได้อะมึงอะ ฮะตัวเดียวเปรี้ยวไม่ได้หรอกทาร่าทำไมว่าใครแทงวะ
From now on,
อ๋อมาหลอก
your life is my life.
ทำไมมาหลอก มัน ไม่เอาอะไรเลยเหรอไหนดูดิ ก็ได้อยู่นี่มาหลอก ทาร่าว่าไงทาร่า มึงกับกู1-1ได้ 1-1ได้มึงกับกูอะ
Inside me!
1-1ได้ไอสัตว์1-1ได้ 1-1ได้ แม่งเอ้ยถอยก่อนไอ้เหี้ย ใช้ความท่อดังให้เป็นประโยชน์ในการถอย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เวลากด skill มันจะวิ่งเร็วนะครับผมเลยได้กด skill ด้วย skill 1อ่ะ โอ้รอเลี้ยว รอเลี้ยวไอสัตว์ โอ้โหเอ็ดเคไอเหี้ยมากันอย่างเยอะไอสัตว์สกอร์ฝั่งกูกับฝั่งมันก็ไม่ได้ต่างกันเลยนี่หว่าไอ้เหี้ยแต่เราไปแพ้ป้อมมันอะป้อมมัน
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี
ฝั่งเราเสียเยอะกว่าแม่งถ้ากูเน็ตไม่หลุดกูไม่ตายเยอะขนาดนี้หรอกนะเนี่ยตายไป4เลยเหรอไอสัตว์
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เน็ตที่อ่ะเน็ตบ้านแท้ๆไอสัตว์ถ้าเน็ตโทรศัพท์ยังพอเข้าใจได้เน็ตบ้าน ล่มไอสัตว์ เจริญ
<laughs> I can't wait.
ทาร่าเฮ้ยฟอเรน ลากมันมา ลากคอทาร่ามันมา
Vile demon blood! Yes!
เฮ้ย เฮ้ย dark ไม่ได้วะ dark เราต้องเอา มาเร็ว ดาร์กทิ้งเอาไว้อย่างนี้ไม่ได้เราต้องเอา
An ally has been defeated.
อ้าว
Dark Slayer ของศัตรู
เอา dark กูไปเหรอไอสัตว์
You have defeated an enemy.
แม่งเอ้ยเพื่อนมึงเอา dark กูไปมึงรู้ไหมเพื่อนมึงเอา dark กูไปอ่ะฮะฮะ
Has been defeated.
อ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮียมันตามกูมาแล้วมันตามกูมาแล้ว ไอสัตว์มันจะแว้นแข่งกับกู
What's a home? I never had one.
วายวายวายใครก็ไม่รู้ skill วืดวาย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  ไอสัตว์ใครก็ไม่รู้ ulti วืดวายวายวาย มาดิมากูว่า ulti กูก็มาแล้วอ่ะ
We've traveled for so long. When will it end?
เอา ว้าวว้าวว้าวโอ้กูกลับบ้านดีกว่า ulti เก็บไว้ใช้ดีกว่า พอเล่นเอาได้เปล่านาตาย่า นาตาย่า เอาดิไอสัตว์แย่งดากูเฉยไอ้เหี้ยเอ้ยพวกเหี้ย
<sighs> Who needs friends to have fun?
พอเล่นลากมันมา ลากมันมากำลังวิ่งไปช่วย พามันมานี่พามันมา พามันมา สู้มันไม่ได้ก็พามันมาอุ้ยได้วะ
From now on, your life is my life.
คิดว่าไม่ได้น่ะ แม่งเอ้ย ลิงเว้ยเฮียเพื่อนมันมาเยอะด้วยสัตว์
Just say the word and I'll be there.
สองตัวเองเหรอโอ้กูคิดว่า3-4ตัวสัตว์กูก็ตกอกตกใจ โถ่เอ้ย มาดิ ก็มาดิ มาดิลิงมาดิก็มาดิมึงด้วยไอ้สัตว์มึงด้วย แม่งเอ้ย
What's a home? I never had.
ไอ้สัตว์มาหลอกมันไม่ออกเปิดแมปนี่เอง โอ้โหน่ากลัวจะกลัวกลัวตังก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยว damage กูไม่ถึง มาหลอกมันเปิดไมค์ป่ะวะไม่เปิดด้วยไอ้เหี้ยไมค์ลำโพงก็ไม่เปิดส้นตีนอะไรก็ไม่เปิดสงสัยโดนด่าบ่อย เลยไม่เปิดอะไรเลย กูได้ดาบแดงมาอีกทีหนึ่งกูน่าจะ
We've traveled for so long.
ตีทีเดียวน่าจะ ร้องกันทั้งแก๊งแล้วมั้งเนี่ย
When will it end?
เอา สัตว์ฟอร์เรนกูโดน shutdown ซะอย่างนั้น โอ้ยเหี้ยทั้งพ่อทั้งแม่แม่งเยอะชิบหาย ไอ้สัตว์เอ้ย ฝั่งเราป้อมไม่ยอมไปเลย
From now on, your life is my life.
An enemy has been defeated.
อะไรมึง อะไร แม่งเอ้ยมันใบกูไอ้เหี้ยเอ้ย อ๋อลิง ลิงไอสัตว์ลิงไอเหี้ยตีสักทีหนึ่งไอสัตว์เจอท่อกูฟาดเข้าไปร้องเลยสิท่าความดังของท่อกูน่าจะเข้าไปกกหูมึงเต็มๆนะ ก็ท่อพี่มันดังไอ้น้องจะทำไงได้ โทษที ท่อพี่ดังไปหน่อย ไม่ดัง มา
Who needs friends to have fun?
ระวัง Dark Slayer ให้ที
มาดิมาดิทาร่า นาตาย่าก็ได้ไอ้เฮียนี่ ทาร่าด้วยสัตว์เอาแม่งทั้งคู่เลย
Enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ดาร์กต่อไอสัตว์ดาร์กต่อ ดาร์กต่อเอาเลย ดาร์กต่อต่อเลยเลย เอ้ยอย่าเอาดิ
Inherit demonic power!
เอาดิใครอยากจะ
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
Demon blood!
มันบอกไม่มีเปิด map ไอ้ โอ้กูไม่รู้จะด่ามันยังไง บอทมันออกเหี้ยอะไรเนี่ยไอสัตว์กูก็เพิ่งสังเกต โอ้โห
Just say the word and I'll be there.
ควย
Flicker ยังไม่พร้อม
กูก็เพิ่งดูเอ๊ะทำไมว่าของกูมันไม่มา
รวมตัว
ออกเหี้ยอะไรมั่วยี่ผายบอทไอสัตว์ โอ้โหกูก็ว่าเอ๊ะทำไม damage กูมันไม่ถึงขั้นสักทีวะไอ้เหี้ย
We've traveled for so
Your team has
ไอ้สัตว์เอ้
long.
destroyed a
ยบอท
When will it end?
tower.
ออกเหี้ยอะไรไม่ดูหีดูแตดไอ้สัตว์
An ally has been defeated.
รอบนี้ damage พี่พอไอ้น้อง รอบนี้ damage พี่พอ damage พี่พอ
Been defeated.
damage กูพอเอาเยอะยังทุบไม่หมดเลยโถ
Onslaught.
โอ้โหเน็ตหลุดทีเดียวแม่งเหี้ยมากเลยอะ
Victory.
ไอสัตว์บอทแม่งออกของโคตรมั่วแม่งเอ้ยเหี้ยเน็ตแม่งหลุดไอสัตว์กูเลยโดน AFK เลยควย ไอสัตว์เอ้ย ไอหาแล้วบอทแม่งออกของส้นตีนเลยก็ไม่รู้เรื่องเลย โอเคครับก็หากชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย